กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เจอกับ อีกคลิปนะครับนะครับคลิปโอเดนย่านะครับผม วันนี้นะครับกะจะไปซื้อแค่ซองเดียวนะครับ แต่ไปถึงนะครับ ทีแรกนึกว่าจะมีอยู่สี่ ห่อหรือห้าห่อ แต่พอไปถึงมีอยู่สองห่อนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอ้าสองสองห่อสุดท้ายก็เอามาทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองห่อมาเรามาลุ้นกันนะครับเผื่อ ซื้อน้อยเผื่ออาจจะได้ก็เป็นได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะ การ์ดกันเลยครับ ซองนี้นะครับผมแกะผมกินขนมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แกะแล้ว ครับผมมา เดี๋ยวขอไปเอามีดแป๊บนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไล่ไปอยู่สุดแล้วก็แทงที่หัวนะครับ นี่ แล้วก็ แกะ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 นะครับ ถ้าใครจะเก็บซองไว้ก็อย่าเปิดสุดนะครับ ผมไม่เปิดประมาณนี้ก็พอนะครับผม อ่า เห็นไหม โอเคนะครับผม มา อ่ะนะครับผม ซองแรกนะครับผมมาจาก เป็น โอ้โหโยมินะครับผมโยมิ ใบที่สองเป็น ไม่แรงครับเป็นเลนด เลนโดนะครับเลนโด ครับเคยมีแล้วนะครับผม ซองสุดท้ายนะครับผม ปกติกะจะไปซื้อซองเดียวนะครับเผื่อฟุกนะครับแต่ มันเหลือน้อยมันเหลือสองสองห่อก็เลยเอามาทั้งหมดเลยนะครับผม นะ ใบแรกเป็น โอ้โหสองพี่น้องนะครับผมเป็นสองพี่น้องนะครับ ใบสุดท้ายนะครับผม จะฟุกหรือเปล่า จะฟุกหรือเปล่านะผมใบสุดท้าย เต้นเต้นเต้นโอ้ พุงฟิงนะครับมีพุงฟิงเป็นเป็นรูปดาวนะครับผมรูปดาวรูปประจันเที่ยว โอ้โหนะครับได้เลยนะครับได้เป็น โอ้โหนะครับผมปั๊มเงินนะครับเป็น ที อาร์ นะครับผม เป็นสามเลสามเลนะครับผม มันจะมีหนึ่งแร่สองแร่แล้วก็ ที อาร์ ก็คือสามแร่สามแร่นะครับแล้วก็ เอส อาร์ Super Rare แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับ Super Secret Rare นะครับผมนี่ โอเคนะครับใบนี้เจ๋งที่สุดแล้วนะครับที่เคยได้ใบแรมาโอ้สองซองนะครับได้ของดี ที่สุดนะครับซื้อสี่ซองเปิดไม่ได้ซื้อแปดก็เปิดไม่ได้ซื้อสามก็ไม่ได้มาซื้อสองซองก็ได้เฉยนะครับผมนี่สวยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะพักโอเดนย่า YuYu Hakusho ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อย ค่อยเปิดอีกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดการ์ดที่ผมเก็บสะสมไว้ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับเป็นของลูกชายด้วยของผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทั้ง TikTok และ YouTube นะครับสวัสดีครับ บายครับ